ครับ
สวัสดี
ตอนนี้เรามาทำการหมุนภาพ 90 องศา อันนี้คือตัวอย่าง อันนี้คุณแม่สอนไปแล้วเมื่อกี้ ว่าถ้าหมุนไปหมุนไปหมุนไปก็จะเกิดภาพยังไงต่อเป็นภาพถัดไป ใช่ไหมครับ
อธิบาย
อันนี้ล่ะ ลูกข่างตอนนี้ตั้งอยู่ แล้วพอหมุนปุ๊บ
อันนี้ฉันทำไปแล้วนะ ดู
ลูกข่างพอหมุนปุ๊บ รูปนี้น่าจะเป็นรูปไหน
ไม่ว่ามัน
ให้ขีดถูกรูปนั้น เอียงภาพตัดไป
น่าจะเป็นอันนี้นะ
อันไหน ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้มันตั้งอยู่ตรงนี้ พอมันล้มลงไปปุ๊บ หัวมันก็ต้องไปทางโน้น ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ต่อไปหน้าต่อไป นี้สุนัขหันหน้าไปทางโน้น แล้วพอเราหมุนภาพ สุนัขจะหันหน้าไปทางไหน คิดว่าจะเป็นรูปไหน
ฮะหันบ้าแบบนี้เหรอ
ภาพหมุนถัดไป
น่าจะเป็น
อันนี้ใช่ไหม โอเค ถูกต้อง หัวก็จะกลับ ถูกต้อง หัวก็จะกลับด้าน ภาพถัดไป ตอนนี้
สไลเดอร์
กระต่ายอยู่ตรงนี้ หมุนไปทางโน้นกระต่ายหัวจะไปทางไหน
นี่ใช่ไหม
เอาใหม่ ไม่ใช่นั้น ตอนนี้หูมันตั้งขึ้นข้างบน พอเฉียงไปโน้นหูมันก็ต้องไปทางโน้น เลือกหูที่ไปทางโน้น
อาจารย์
ถูกต้อง ขีดถูกไป ต่อไปหมีแพนด้า ตอนนี้หมีแพนด้าหันหน้าทางนี้หัวไปทางโน้น ถ้าหมุนไปทางโน้น หัวจะไปทางไหน
ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
หูไปทางไหน จัดไป
เย้จ้า
รูปไหน
นี่จ้า
เอ้ย นี่มันกลับด้าน มันยังไม่ถึง เอาด้านนี้ก่อนสิ หันไปทางนี้ รูปนี้โอเค จัดไป มีสติหน่อยนะ มีสติหน่อยนะ
ใช่ หนูคิดว่ารูปนี้อ่ะ
ดู อันนี้ตัวดูดฝุ่น โอเค ถูกต้อง รอดไปอีกหนึ่ง ต่อไปสไลเดอร์ ตอนนี้มันตั้งอยู่ตรงนี้
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรคืออะไร
ตัวหลอกไหม
วุ้ย
มันเหมือนเพื่อนไหมล่ะ ต้องดูว่าเหมือนเพื่อนไหม ถ้าไม่เหมือนเพื่อนเรียกว่าตัวหลอก
ทำไมมันตัวหลอก
อ้าว หมุน 90 องศา
ทำไมมันคือตัวหลอก
มันทำให้มันอำพรางมาไม่ให้เราชนะมันได้ พวกคนไม่มีสติในการคิดจะเลือกอันนั้นแหละ
ฉันชนะได้จ้ะฉันไม่เลือกอันนี้หรอกจ้ะ
โอเค ยอดเยี่ยม
หรอใช่ไปทางนี้ใช่ไหม
ต้องเป็นรูปไหน ยอดเยี่ยม โอ้โห นายนี่มันสุดยอดอ่ะ โอ้โห เจ๋ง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  ไปเป็นกบ อ่ะ อันนู้นนะถูกแล้ว ต่อไปเป็นกบ หันหน้าไปทางนี้ ต่อไปหันหน้าไปทางนู้น แล้วต่อไปหันหน้าไปทางนู้น อ่ะ ดูภาพไหน
ถ้าหันหน้าไปทางนี้ล่ะ
หันหน้าไปทางนู้น ตอนนี้มันหันหน้ามาทางนี้ รูปนี้หันหน้าไปทางนู้น ต่อไปรูปก็ต้องหันหน้าไปทางนู้น อันไหน
หันหน้าไปทางนี้เหรอ
ทางนู้น
นู้นเหรอ
อันไหนรูปไหน
จะเอาพันตัวเล็กน่าจะเป็นอันนี้
เอ๊ะถูกต้อง โอ้โห เต๋อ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 เจ๋งเป้งเจ๋งเป้ง
จะเอาพันตัวเดียวน่าจะเป็น
อ่ะ ต่อไป
เอไปอย่างนี้มันก็ต้องชี้ไปนี่
ภาพนี้มันชี้ไปทางโน้น แล้วภาพนี้มันก็ต้องชี้ไปทางนี้
คว่ำเลยเหรอ
ภาพนี้มันชี้มาทางนี้ใช่ไหม นี่ ภาพนี้มันชี้ไปทางโน้น แล้วภาพถัดไปตัวนี้ก็ต้องชี้หัวมาทางนี้ อันไหน
จะเอาพันตัวแล้ว น่าจะเป็นอันนี้
เฮ้ เจ๋งเป้ง โอ้โห นายนี่มันสุดยอดอ่ะ โอ้ นี่เชาวน์ปัญญานะครับ นี่เป็นเชาวน์ปัญญา นายเจ๋งอยู่แล้ว